Why hasn't Kingdom abandoned their headquarters here yet? I would have thought. Huh. So be it.
จบขอบคุณมาก
ดึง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 
สามตัวเลยวะ
เข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วตัวหนึ่ง
ถามแป๊บนึงถามแป๊บนึงเอาไป เฮ้ยกูตก
One enemy remaining.
เก็บปืนให้ผมหน่อย ปืนผมด้านหลัง
ไหนอะอันไหนวะมึงทายตรงไหนทาม
ไม่เป็นไร
อ้าวมึนอยู่
ว้าว นี่มันร้านขายของ Valorant นี่ มีหนังสือ มีโมเดลด้วย Monday นะ เปิดวันจันทร์4 โมงเย็นใช่ไหมมีปะตะวัน
พี่บีบีบี
วางบอมตัวนั้น
โหเต็มเลยเข้ามาเต็มเลย เข้ามาเกิน3แล้ว
กระสุนผมน้อยพี่
Down B.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
One enemy remaining.
ขวามือเจอ
Last player
วางใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีนเลย
เออ
กระโดด
เปิดมาตะวัน
ร้องเพลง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 
ดึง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 
พี่ดอยคือ
ลืมคอนเซ็ปต์ไม่ได้ไอ้เฮีย
จริงจริงเพื่อนกูมีความสุขกูก็ดี
ไอ้ไทม์ยิงไปไอ้ไทม์ยิงในหน้าเกือบตายกูยิงไปนัดเดียวตายห่าเลย
มันโดน damage อันนี้แรงมากเลยพี่ damage ที่พื้น70นะ
หรอ
หนามหนาม
โอ้หนามมี damage ด้วยเหรอ
มี
ใช่
ไม่มีแล้วจะมาไว้ทำไม
โซดา
ไม่ little soda pop เป้า A A A
เลนเอ้ยเศษเข้าไปใน site แล้วตะวัน
ไหนอ่ะ
เข้าไปยังวะ
อยู่บนอยู่บนสองหลายตัวบนหลายตัวเลย
มันเอาปืนผมนะพี่เสือ
ที่โดดลงมาแล้ว
น่าจะโยกพี่
โดดลงมาตัว
Last player standing. Spike down. Defender spawn.
ได้ปะ
โอ้ยแย่แม่งโดนไปยิ่งเยอะแล้วไม่คิดตายเลยตัว
เสียงหลุด
Dropping a smoke. I want one of these.
Griffin down. Thorns activated.
No peeking.
มีคนมา
มิดเป็นลัก
โดนบรรยายนะบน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 
ใครก็ได้ขึ้นไปดูมิดคนให้ผมดูด้านล่างให้
ข้างบนขึ้นไปแล้วนะ
เยอะมากข้างบนทาง
สวย
ทางข้างบนเยอะมาก
เสร็จแล้วพี่
ข้างบนสามตัวเลย
Last player standing.
-72
กินหนมเลยที่ตานี้
เดี๋ยวผมเอาแถบขึ้นไปช่วยด้านบนอันนี้ก็ได้
Planted.
เริ่มผมบอกให้ระวังก่อนผมบอกไว้แล้วกัน
พี่ตะวันช็อก
A A A
Barrier created. No peeking.
น่าจะห้องล่างเยอะ
โอ้ยเหี้ยโดน
Spike planted.
เสือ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  อุ้ยแม่งอยู่ในนี้
Like I never left.
โอ้ลบ22
Last player standing.
Fuck.
เป็นไปได้ไหมว่า
Ears still ringing.
ได้เวลาเมม
เหมือนปาก
บีน
Drop in a smoke. Here, cat. Enemy spotted.
โอเมนไม่รู้ว่าไปไหนนะระวังบ้าน มินน่าเจอ
ด้านในเข้ามาแล้ว
ไหลลงมา เฮ้ย
มินแปลก
One enemy remaining.
คม
ๆแปลกๆนะมินนะ
เออ เฮ้ยกูทำไมกูแบบเมื่อกี้มันแบบหลุดเลยล่ะ มีเหรอมีเหรอมีเหรอ มีอะไรอ่ะมีอะไรมีอะไร มีอะไร เออขอบใจ พี่เสือที่สเปรย์เป็นล้านอย่างเลยมั้ง
บีเหมือนเดิม
Drop in a smoke.
Face your fear!
Here, cat.
โอ้ยเชี่ย
อ้าวกูไปแป๊บเดียววอลกูแตกแล้วเหรอ
One enemy
ไว้ตัวหนึ่งตะวัน
ขวา ว้าไปไหนไม่รู้ว้าไปซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายอยู่ซ้ายนะ
บ้านมัน
ไปเอคนหนึ่งไปเอคนหนึ่ง
ไม่บอมอยู่นี่บอม
เอา bomb drop bomb drop ไม่ต้องไป
ตะวันไม่ต้องเบื้อง
วายไม่เดินอะติไม่เดินวายวายวาย
ห้ามตะวันไม่ทัน
มึงห้ามมันก็ทำอยู่ดีเพราะว่าหัวมันหลุดไปแล้วตอนนี้
อาการน็อกเหรอ
แฮปปี้สโตร์นะคะเปิดบริการวันจันทร์9โมงเช้าถึง4โมงเย็นนะฮะจนถึงวันพฤหัสยกเว้นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ยกเว้นวันศุกร์นะคะ9โมงถึง5โมง
แฮปปี้สโตร์คืออะไรขายกัญชา
และเสาร์อาทิตย์นะคะเปิดตั้งแต่8โมงถึงโอ้โหเฮียเวลามึงแปลกมากเลยล่ะเนี่ยร้านค้าตรงนี้
เอนะ
No peeking.
ที่ลองคิดภาพถ้าตัวผมแม่งเก็บกับดักกลับมาได้โคตรตึง
มาดูแค่ตรงนี้พอเสือปล่อยมันไป
โง่
ตรงนี้ตัวหนึ่งบ้านมันตัวหนึ่งบ้านขวาซ้ายตัวหนึ่งอ่ะไม่รู้ว่า
One enemy remaining.
ซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ยมินปืนสวยมิน
ไม่รู้กูเก็บมา
มีตังค์ไหมพี่โป
Could I have a drop? Thanks.
ขอบคุณครับ
ครับพี่
กินใจมาแซ่
ฮะกินอะไรกับเป็ดนะ
หิวเป็ดไอ้เหี้ย
มิดโอ้มันคมกูจัง
Healing. You will not my ally. Back like I never left.
โอ้ย
โหยสัตว์เอ้ยยิงไม่ตาย
แย่มาก
นี่ดูพระเอกดูพระเอกพระเอกมาแล้ว
มันออกไปยิงเลยมันไม่รู้หรอกมึงอยู่นี่
แล้วตอนก็ไม่รู้ด้วยว่ามันอยู่ไหน
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
คม
มันรู้อ่ะ
Spike planted.
ชอบหลอกกู
ของจริงไม่ต้องพูดเยอะตอนบอก
ไม่รู้มันรู้ได้ไง
คมคม
เนี่ยเสียจู่ๆก็เก็บ5เลยนี่อะไรเนี่ยจากไม่หนึ่งคิวยังขึ้นมา5ตัวยิงไม่โดนว่ะ
ปาดขวาเพื่อหวังผล
Reloading.
No peeking.
บี
Drop in a smoke.
พี่บอมดับช่วยหน่อย
Down B.
โอ๊ยข้างหลังมา บนมาบนมาบนมา
7วิมีสตันพี่
มีคนมาข้างบนมึง
Enemy remaining.
บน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 
Spike down.
ตกตะวันน่ะไอ้เหี้ยมาแล้วที่เกิดเหตุจบแล้วไง
เป็นนาเขา
ตำรวจ
ตำรวจลงตอนทุกอย่างจบแล้วมึง
เออ
ไอ้ตอน drop Vandal ให้หน่อย drop Vandal ให้หน่อย drop Vandal พ่อมึงให้หน่อย
ตะวันมันโคตรรวย
มึงซื้อปืนให้มาน้องหน่อยดินะ
ขอบคุณครับ
จริงเหรอโหเหี้ย4,000
ก็กว่ากูจะไปไปก็ตายกันหมดแล้ว
เป็นตำรวจก็อย่างเงี้ยแหละ
แล้วแม่งวิ่งอ้อมบ้านเขาอ่ะ
โดนบ้างเหอะไอ้เหี้ยตัวเนี้ย
แล้วมันก็ไปตรง
หลายรอบได้สัตว์
กูก็วิ่งเก็บออฟแล้วก็เดินทางเดิมเหมือนเดิม
ตะวันมึงก็วิ่งไปเก็บออฟเลยมึงไม่เช็คก่อนไอ้เชี่ยเดี๋ยวมันมีคนมึงตายร้อย
Drop in a smoke.
ดูนะพี่แต่ว่าจะไปเก็บหมดให้ดู
ไม่เห็นมีคนเลย
เข้ามาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
Colorful kill. My ult's ready.
มีอีกตัวนะพี่อยู่ตรงผม ไปพี่เสือเดินไปยิงมัน <laughs> เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่ตะวันกำลังจะสื่อสาร
Remaining.
No peeking.
ตอนเอามีดฟันมัน
โอ้โห
เอามันหลุดเหรอ
เฮ้ยตอนเก็บปืนมาไอ้เหี้ย
ทำไมมันยืนนิ่งเลยอะ
ปืนเพลงตอนปืนเพลงเออ
ดึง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 เอาแล้วทำไมต้นไม้ของพ่อกูไม่อ๋อกูไม่ใช้ปืนโอ๊ยพวกมึงอ่ะแทนที่จะให้กูใช้ปืน
เอามาเอามาเอามามามางั้นเอามา
ชนะก็ดีแล้วไหมล่ะนั่นน้อยใจปะน่ะเดินไปแล้วโป
เอ้าเมื่อกี้มันไม่ได้ยินเหรออ๋อมันใช้มีดฟันไม่ใช่เหรอ
เออมันไม่ขึ้น
มันน้อยใจอะไรไม่นั่งร้องเพลงอยู่นั่นไหนนั่งดูปืนอยู่น่ะ
ปืนอะไรเอาปืนอะไรมา
ปืนดนตรีไง
เพลงอะไร
เพลงอ่ะ
ปืนเดียวพกมันอ่ะ
Get out of my way.
มึงเอเสือโทษ
เบียดไอ้ยิงโดดไปกูโดดไม่ได้
โอ้ยสัตว์เลยเลยนะ ข้างบนข้างบนตัวหนึ่ง
ขาโผล่
เข้ามาแล้วป่ะ
เข้ามาแล้วตัวหนึ่ง ข้างบน
ยังไม่เข้ายังไม่เข้า
ข้างบน
ใช่
นี่ดูบนนี่
เฮ้ยเมื่อกี้บนหัวโผล่
เออ มีเลน่าระวังเลน่านะเอาไปนู่นแล้วเหรอ เป็นนู่นเหรอทาม
ใช่พี่ ใช่ใช่ใช่อยู่มิด
เฮ้ย เอเสร็จอยู่เอเสือ
บนตัวนะตอน
You will not
ชุบมันชุบมันชุบมันชุบ
ไซเลนว่ะไซเลนว่ะเพื่อนมึงอ่ะโป เอาเลยเอาเลย
อีกตัวตัวตอน
อีกตัวอีกตัว
เฮ้ยอย่าใช้อย่าใช้
อีกตัวโอ้โห
กัดอยู่ไหนก็เอาโดนเอาโดนเอาโดนเอา
เอาเลยเอาเลย
เอาปืนยิงไอ้เหี้ยไม่ทัน
ไม่ทันปืนมึง
เร็วเร็วเร็ว
ไม่ทันแล้วกลัวไม่ทันแล้ว
สวย
มีตัวเดินนะตะวันมีตัวเดินนะตะวันกูจะบอกมีตัวเดิน
หลังด้านหลังกดอีกดอีกดอี
ตะวันกลับหลังกลับหลังกลับหลังมึง
วิ่งมาหากู
ไปไหน
ไม่ใช่
มึงไปช่วยไอ้เสือไปช่วยไอ้เสือ
ขอตั้งหลักแป๊บนึงนะ โอเค
น่าจะหยิบ
ไกลอ่ะ
Seconds left. Spike planted. Last player standing.
หายแล้ว
ตะวันนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เฮ้ยสวยกูเลยไอ้นี่ไม่อยู่มั้งไปกูเลย
กูเลยกูเลยกูสมมติให้กูสมมติให้
กูเลยกูเลย
กู
ไอ้ดูปิงมั่งดิ947อ่ะไอ้
อีตะวันอ่ะ
ปิงโคตรแรง
ไอ้เหี้ยยิงเสร็จหนีจะไกลเลยสัส
ตะวันเอาว่ะตะวันเอาว่ะ
กูตั้งหลักก่อนกูตั้งหลักก่อนกูตั้งหลักก่อน
ปืนมันดีก็อย่างเงี้ยแหละตะวัน
แป๊บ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 กูตั้งหลักก่อนกูยังขำเลย
Reloading.
ยี่ตั้งหลักโคตรไกลไอ้เหี้ย
ดูวิ่งกลับไปหาไอ้เสือ
ตั้งหลักยังไงให้เพื่อนเพื่อนซวยไปด้วยไอ้เหี้ย
เออทิ้งดิปืนอ่ะ
เหนื่อยอ่ะเฮียทำไมเล่นเกมมันเหนื่อยจังวะ
โอ้ยพอได้เฉิดฉายแล้วเหนื่อยเลยนะ
เออเฉิดฉายเหนื่อย
พอได้เฉิดฉายแล้วเหนื่อยเลย
มึงดูดินำกูแล้วเนี่ย9 คิวอ่ะโอ้โหเกินไป
เหนื่อยเหรอ
ตายแค่4ตัวเองด้วย ไม่เห็น
เออไม่เหมือนกูเลยตาย12ตัว
กว่ากูจะถึงอ่ะที่เกิดเหตุมันก็สงบแล้วอ่ะ
เมื่อกี้มันมาบีน้อยนะมาเอเยอะ
กูเป็นปอติ้งตึงแล้วอ่ะรอเก็บศพอย่างเดียว
ปออะไรนะปอเต้งตึงเหรอ
ปอเต็งตึง
ปอเต็ง
อันนี้คือรับขายรถเหรอหรือว่าอะไร
อันนี้ปอเต้งตึงเลยล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมาออกมา โอ๊ยแฟดใครวะ
เฮ้ยเหี้ยมึงใครเนี่ยไอสัตว์แอบอยู่หลัง
สไปร์มาเอ้าไอตอนไปไหนอะ
ว้าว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 ลงไปลงไปตะวันลงไปหาเพื่อน
มา
สมกหมดแล้วเนี่ย มาวางมาวางมาวาง
ไอ้ทามไอ้ทามไอ้ทามทำตัวแปลกๆนะมึง
ลงเมนไป2ตัว โป๊ด้านหน้ามันเจอ2ตัวเลย
โอ้3ตัวว่ะเสือ
กูเห็นแค่2
2ตัว
นับยังไง
บนหัวบนหัว ตอนป้า
No peeking.
มาเลย
รอมันเข้ามาก่อนดี มันยังไม่เข้าไปเลยจะปาทำไม
มึงมันมาแล้วมึง
โดนแฟดโดนแฟดโป้ซ้ายมือ สวยไอ้เหี้ยนี่หลุด
เฮ้ยโหตะวันแม่งสุดยอดเลยว่ะ
อยู่บ้านพี่อยู่บ้านอยู่บ้านวิ่งไม่ข้ามเลย
ยิงมันยิงมัน
กูขออย่าไปย่อง
ไปดิไปถึงก่อนก็ได้
เรากันเราบุกไม่ใช่เหรอพี่
ใช่เราบุก กู
บ้านมันดิบ้านมันไม่ใช่บ้านนี้ไอ้โป นี่บ้านเราไอ้โป ไอ้โปไอ้ทุเรศบ้านเรา
เรียบร้อย กูมาตรงนี้วิ่งมาหมดเลยเหี้ย
ผมงงเลย
ตะวันพอได้
วิ่งกลับบ้านกันหมดเลย
โปพอเลยล่ะ เหี้ยความหวังของหมู่บ้านอีโป
ไม่กู mark ผิดไอ้เหี้ยวิ่งมาหมดเลย
กูก็ตอนเกิดกับฝั่งนี้ทำไมมึงมากันที่เดิมวะ
งงเลยอะ
ไอ้รั่วกันเลย
แล้วอีโปวิ่งมันเลยล่ะวิ่งแข่งกันเลยล่ะเมื่อกี้
วะ
เฮ้ยหลบเสือ
โอ้กูเจออย่างนี้ทุกรอบเลยไอ้เหี้ยมันต้องบายมาปาด
โอ้โหไม่ตายลงมา สวยพี่
เหี้ยตายกันหมด
สวยโป๊ะ
อีกตัวไหมพี่
เอาปืนให้กูก่อนไอ้เหี้ย
โอ้โห ก็คือ
กูจะยิง
เลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปวางระเบิดซะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูสโมกให้
ไป
กระโดดข้ามหัวมาอยู่บนหัว
Last player standing.
เอาว่ะ1-2พี่จัดไป
เย้ดอก
กูเจออย่างนี้ตลอดเลยแม่งซื้อปืนสู้ไอ้สัตว์ อ๋อมันหลุด
มา โอ้ดีเลย
ไปพี่ได้เวลาแผน2ตามผมมา ผมแทงให้
มึงแทงเหรอ
ใช่ หมดหน้าที่ผมแล้วไงเซตจนเบื่อได้เวลาดาวบุกต้องเป็นคนบุก เอานะวิ่งตามตูดนะเจอกันยิง
เข้าไหนเข้าไหน
มิดไปบีมิดไปบี
เอาไม่มีใครบายปืนเลยเหรอ ทำไมกูบายได้อยู่คนเดียว
ท่อนะท่อขวาตัวนึง
เดี๋ยวกูปิดให้กูปิดให้
สวย
หิวหน่อยหิวหน่อย
ไปครับ
น่าจะหน้าเมน
หิวหน่อย ขอหิวหน่อย
Bomb buddy out.
เออ มีนะพี่เสือ
739มีข้างล่างตรงนั้นแหละเสือ
สองตัวสอง
เห็นมันวอลตัวนี้
เดี๋ยวกูสโมกอีกที
One enemy remaining.
เจ็ดตัวเดียวเจ็ดตัวเดียวอยู่ในนั้น
ตรงที่มิน
มินเอาเลยนะเข้าไปเลยเข้าเลยอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นเลย
ลงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายพี่
เออลงไปเจอ
อุ้ยเหี้ย
เจอปะล่ะ
ลูกซองกูกระเด็น
ไปเลี้ยวซ้าย นี่
They are, the harder they fall.
ไอ้ปืนนั่นน่ะเสือ ไอ้ตะวันมีปืน Phantom ข้างบน
กูมีปืนแล้ว
Phantom กับ Vandal รวมกัน
Phantom แล้ว Phantom
ดบได้ครับดบได้ครับ
ผมเอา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 
ผมไม่เอาครับผมไม่เอาผมไม่เอา
ไอคนมีตังค์ไม่ซื้อเอง
บินได้อัดคลิปไหมเนี่ย
ไม่ได้อ่านเลยวันเนี้ย เพราะตะวันไม่ทำตะวันทำตัวน่ารักเกิน
พอกูเล่นเนี่ยพอกูเล่นดีปุ๊บไม่เคยอัดเลย
ก็มึงทำเล่นดีไงมึงต้องเล่นคอนเทนต์ดิ
ไปพี่ไปไป
ถ้าวันไหนมึงเล่นคอนเทนต์เอาวันนั้นกูอัด
แล้ววันนี้ไม่เคยคอนเทนต์เลยเหรอคอนเทนต์เลย
Reloading. Drop in a smoke.
ขอเก็บอันนี้ก่อน
ตะวันตามโอ้โห
เพื่อนเข้าบีไปแล้วเพื่อนเข้าบีไปแล้ว
ตะวันไม่ตามครับผมจังหวะนี้ผมบอกเลยล่ะ
มีตัวข้างบนนะ มีตัวข้างบนนะ
วิ่งเฮีย
บอกแล้วมีตัวข้างบน
เอื้อ
อุ้ยฝัดตรงนี้ตรงนี้
โรเบิร์ตนะพี่เสือ
เออกะจะหยอกมันเล่นไงมันไม่ถือ
One enemy remaining.
พี่ตะวันอันติพี่ตะวัน
มันอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอ
มือซ้ายซ้ายซ้าย
เอาเลยเลยเลย
ไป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 เร็ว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 ไม่ได้อัดไม่ได้อัดไม่ได้อัด
กูยิงจะร้องกูเนี่ย
กูอย่างชอบดูดูแล้วหยิบปืนออกมาไอ้เหี้ย แล้วไม่ชักปืนแต่แรก
มันจะฟันนะแต่มันเลือกหยิบปืนออกมา
เออ
ไปพี่ไปเอไป
ซื้อ Vandal ให้หน่อยซื้อ Vandal ให้หน่อย
กูฟันอะให้มันแค้นอะ
ก็ถ้ามีดอ่ะก็ถ้ามีดมันสามารถฆ่าแล้วมันใต้ต้นไม้ได้กูก็ใช้
แล้วมึงไม่ขอปืนกูวะ
เมื่อกี้ผมวิ่งเข้าไปคนเดียวไม่มีใครตามเลย
มันบอกขอเก็บ op ก่อนเยียบเราอะ
กูไปเจาะมิดเจาะวอล
โอ้ยจะถึงบ้านมันแล้ว
ตะวันไปวิ่งไปเก็บออฟนั่งรอ
เดินไปแล้วไงแต่ว่ามันเลยออฟก็เลย เก็บออฟก่อน
Get out of my way. Satchel out. No peeking.
โอ้ที่อยู่ข้างบนมองไม่เห็น
Get him.
กูตายแล้วอ่ะ กูตายหกอยู่
โอ้ย ผมมี120อะ
มีนชุบ
ชุบพี่อะไรกูยังไม่มี
ปลดปืนแล้วมิ้นปลดปืนแล้ว
Enemy remaining. Last
มิ้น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 ซ้ายซ้ายซ้ายนะมิ้น
รอรอรอ
รอมันติดรอมันติด
รอมันแตะค่อยเดิน
เราแต่ค่อยเดิน
ไม่ต้องวิ่งนะ
แล้วค่อยๆย่องไปยิง
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
ไม่ต้องไม่ต้อง นี่แหละ
วิ่งไปเลย
หมดเวลาแล้ววิ่งออกเลย ยิงก็ได้ยิงแล้วก็หนี
วิ่งหนีพี่วิ่งหนีไหม
หิวคิวหิวคิวหิวคิว
ไอสัตว์หิวคิวพวกมึงนำกูหมดนี่
Match point.
เนี่ยจะตามทันแล้วเนี่ยเห็นไหม
เอามาดิเอาปืนมาดิ Vandal อ่ะ
ทั้งหมดแล้ว
โอเคก็ซื้อให้แล้วไง
ไปไหนทาม
เจ็บคออ่ะ
ไม่รู้
เอาบีได้พี่
ไป B ได้ไป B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  มึงก็เลิกตะโกนดิ
เออก็จริงนะที่โปพูดมีเหตุผลเลยล่ะ
กูก็เจ็บคอเหมือนกัน
ตามเลยวิ่งตามเลยวิ่งตามหน้า B เลยวิ่งตามหน้า B เลยเดี๋ยวกูเจาะมิดล่อ
เดี๋ยวกูเก็บเอาก่อน
ไม่ต้องเก็บออฟมึงวิ่งมามึงวิ่งมึงวิ่ง
อ๋อ
ขอกูเลยอันหนึ่งไปเข้าไป เอาตุ๊กตุ่นวาง
บ้า งงเลยผมแบบ
ลองบนลองบน
My ult is ready.
One enemy remaining.
ไปหลังหลังหลังน้องทามหลังมาบ้านเรา
ขวาแล้วนะขวาแล้วนะไปขวาแล้วนะน่าเจอเนี่ย
You will not kill.
One enemy remaining.
เรียบร้อย
เย้
วิดีโอนี้กูถ่ายเอาไว้เพื่อน
ไม่ได้อัดคลิปไม่ได้อัดคลิปครับ
กูอัดไว้กูอัดไว้กูอัดไว้
อ๋อโอเค ไม่มึงอัดตอนอีตะวันเขาเล่นอันนั้นหรือเปล่า
ตาเนี้ยตาเดียว
พี่ผมมีความจริงจะบอก <laughs> เดี๋ยวผมให้ดู